ครับก็สวัสดีครับอยู่กับนอนัทโฮมเราหกล้อซิ่งอีกแล้วนะ โอ้คลิปนี้ก็พามาดูจานชูขุดสระชั้นสองนะครับ เต็มแล้วครับ ก็ทางก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ ขึ้นแบบสบายๆครับบ่อนี้แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นนะครับ นี่เราก็พักเที่ยงกันแล้วครับ โอ้ ลึกอยู่นะครับนี่ โอ้โห แก๊สมาแล้วครับ กินข้าวเลยครับ นี่ครับ ต้มหมอผีนี่ มุดป่ามาเลยครับ <coughs> เมื่อเช้าผมก็วิ่งตรงนี้แหละครับแต่ว่า แต่ว่าไปไม่ได้ครับทางนี้ คันอื่นเขาไปได้ครับแต่ผมไปไม่ได้ พี่เราลืมให้ตัวผมอันหนึ่งเด พี่ลืมให้ตัวผมเที่ยวหนึ่ง
ใช่บ่
ใช่ก็ตอนที่กระมุมเลิงรถตัวของ
มุมนาลารต
ไม่บอกเคิน
ซามิง น้ำซิ่ง
น้องมิ่ง
อ๋อตอนมาท้ายเหรอ
ฮัด
เราตกเอง
หน่วย
ถ้าเราตัวหน้าตม
เอ กิมเฮียนเลิงได้รถขี่เมา
บ่โซโซนายอ่ะ
เอ๊ะกระมวยของมิม
อ๋อ สามิงบ่
นี่ครับ เอ็มร้อยห้าสิบ
ไม่มีลิมิตชีวิต ลูกกระเดาเลยนะ
นี่ครับสุดหล่อ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะครับ
ต้องเสียใจด้วยค่ะ วันนี้ร้านปิดเลือกตั้งค่ะ
ประกาศมันติดอีกแล้ว
ทำไมจะไปตัดผมบ่
กลับ
เร็วไปหน่อยจะเลือกตั้งไอ้ตะเบิด
กลับมาค่อยตัด
อ่านะบ๊ายบาย
เลิกจ้างทั้งวันเลยวะ ว่ายกขวดแน่นอน
มันไม่กินเลย อันนั้นมันกินสิ
ใคร
มันไม่กินมันมีนานๆ
ฮะ
กัน
กันกันกันใส่ว่ากันใส่
หาส้มตำมันจะอร่อย
แก้วอยู่ไหน
กันไทยนะ
เที่ยวอยู่บ้านตะเทบ
แก้วใหญ่ก็หายเลย
ฮะ แล้วเนี่ยเพื่อเพื่อต้องซีต้องเกลียวตัวพองนี่คือจะซ่อนแก้วไว้ทำไม
การกะทิหมดเลย
ได้ยังไงนี่แก้วอยู่กับผมเนี่ย
เอาไปไป
โอ้กับข้าวเรา มี หัวปลากัน
ปลาเพราะเรามันตายแล้วตัวไม่มีมีแต่หัว
มีแต่หัวเนาะ
ปากกันต่อ
วัวสมอเยอะแถวเรา
เราเมนกับเราตีน
ครับเดี๋ยวก็กินข้าวก่อนนะฮะ
สาวตามหมาย
ครับตอนนี้เราก็จรำบายกันเสร็จแล้วนะครับ
พูดจาไม่เพราะ
เมียรักเองจี นี่ก็ลิงขึ้นอยู่บนหัวรถวันนี้มองไม่เห็นเลยพี่ มองไม่เห็นมันดำอ่ะ ก็เดาเลย หน้าจอยังร้อนอ่ะตอนเนี้ย
เองได้รีบรถเนาะ ចង់នៅយូរឡើងអៀលវ៉ាត់ អៀលអត់មិនได้โทรใหญ่ขนาด
นะครับก็นั่งพิจารณาอะไรกันก็ไม่รู้
ฮะ
เฮ้ยยายยายแค่กะอีล่ะครอกะอีล
เออได้ส
วีอีลต้องปีนค้าง
ี หน่อย
มันมามันเคยอีล
ตอนตะกัดซะได้ตาเอ้ยกีอีลกันเนี่ยวีเลย มาน้องเรียนมาไปไหน
แต่
อันนี้ทอทงก็มาจาก เข้าป่านะครับสงสัยขี้ติดขา
ใจมันอยากมาตะมาทุกวันเลยแต่อานนท์เราไป
มวยมันไปร้อยห้าจุดนี้ ไปหนึ่ง
ไฟทั้งกลองเลยมันสองร้อยห้าสิบแต่ไม่มีหมวกหมวกที่นั่นหรอ
อันนึงนะสองร้อยห้าสิบ นั่นแหละอันนึงนะ
ណា
ไม่ถึง
សាកត្រាថាថោណាចុះ
นั่นแหละไม่ถึง
มาตัวตัวมืออีเรียนจูเนียร์อี
ไม่ถึงก็ผมผมผมไปซื้อใส่ไอ้คันเก่านั่นไหมของพี่เจี๊ยบนั่นไหม
ตัวนะ สามพัน สองพันสามพันนี่
អា
นั่นเราไปถามอยู่ว่าจะซื้อมาใส่ราวไฟไงให้พี่เจเนี่ยทำราวไฟให้แล้วไง
តំ គេចង់ នុកលើ ទៀត
หมดแล้ว
អាតំ
ในชุดนั้นจะเจเทียบ
គេចង់អូលេបក្របអានោះទៀត
มาสั่งราวไฟทำไมเอ้ย
ครับหลังจากจรำข้าวเสร็จเราก็ได้ออกทำงานต่อครับ
สวัสดี เอฟ ซี แบบแน่นอน
ฮะ <laughs> ร้อนมากครับวันนี้ โอ้ ชนชนเลยนะครับเนี่ย ท่อก็หายครับ โอ้ลืมดับเครื่องแต่ ต้องดับหรอกมันร้อน กินข้าวแค่สิบนาทีคงไม่หมดถึงลิตรหรอก ครับเราก็จะไปเทดินกันแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิงนะครับขอบคุณมากครับผม